สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ อี พี นี้นะครับก็มานำเสนอ เหรียญหลวงพ่อไต้ฮงโจวซือนะครับ จะสร้างโดยมูลนิธิชุมพรการกุศลนะครับ สงเคราะห์ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าปอเต็กตึงจังหวัดชุมพรนะครับ นี่ด้านหน้าก็เป็น รูปเหมือนหลวงพ่อไต้ฮงโจวซือนะครับ นี่ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นภาษาจีนนะครับผม นี่ ตรงนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ รุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่นะครับ ใบหน้าของหลวงพ่อไต้ฮงโจวซือนะครับ แกะพิมพ์ได้มีความคมชัดมากนะครับ นี่ สวยงามมากนะครับ นี่เนื้อเงินจะมีลายรายละเอียดที่คมชัดนะครับ พื้นเหรียญนะครับ เรียบตึงนะครับ ขอบข้างตั้งฉาก นี่เห็น ความคมชัดเป็นอย่างมากเลยนะครับ ในส่วนของเนื้อเงินนะครับ เหรียญนี้อยู่ในเลี่ยมจะส่องยากนิดนึงต้องขออภัยนะครับ นี่ นี่นะครับเนื้อเงินดูง่ายนะครับผม นี่ด้านข้างก็จะมีลายลักษณะคล้ายๆลายกนกนะครับ นี่ ความคมชัดสวยงามมากนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ นี่มาดูด้านหลังนะครับผม นี่ ด้านหลังนะครับตัวอักษรภาษาจีนนะครับ คมชัดนะครับเส้นตั้งฉากเลยนะครับ นี่ของตรงนี้พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่พื้นเหรียญนะครับ ถ้าส่องเอียงเล่นแสงนะครับ ก็จะพบเป็นเส้นสายฝนวิ่งอยู่ทั่วพื้นเหรียญนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ นี่ดูนะครับ อักษรจีนคมชัดทุกตัวเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่สวยงามมากนะครับเนื้อเงิน ด้านบนนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อไต้ฮงโจวซือนะครับผม ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็จะเขียนว่ามูลนิธิชุมพรการกุศลสงเคราะห์นะครับ นี่ นี่นะครับผม ผลหูปิ้นนะครับ รูเจาะหูเหรียญนะครับ มีเนื้อเกินเนื้อปิ้นอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมขยับห่วงนะครับ นี่จะพบเนื้อเกินเนื้อปิ้นอยู่นิดนึงนะครับ ขอบข้างนะครับ นี่ขอบข้างก็จะเป็นพบรอยปั๊มนะครับ แล้วก็รอยฉีกขาดนะครับ นี่ นี่นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกข้าง อีกฝั่งนึงก็เห็นรอยปั๊มนะครับ เห็นรอยปั๊มแล้วก็รอยฉีกขาดนะครับ นี่ นี่นะครับ หลวงพ่อไต้ฮงโจวซือนะครับ ก็เป็นเทพของชาวจีนนะครับ เป็นเทพแห่งผีนะครับผม ก็เป็นเทพประจำมูลนิธิการกุศลสงเคราะห์นะครับ หรือว่ามูลนิธิปอเต็กตึงนะครับ นี่เนื้อเงินนะครับ สร้างน้อยหายากมากนะครับ ส่วนเรื่องราคาเล่นหานะครับ ก็อยู่ที่หลักพันปลายๆนะครับ ส่วนเกจิปลุกเสกนะครับ รุ่นนี้ก็ได้หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสารลอยนะครับ หลวงพ่อมุมวัดนาศักนะครับ ร่วมปลุกเสกนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็มีประสบการณ์ที่ดีมากเลยนะครับ น่าบูชา น่าสะสมนะครับ นี่ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรนะครับ จังหวัดระนอง รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ นี่ไว้พบเจอคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ